เพราะว่าบันไดกลางเนี่ยจะไว้เว้นไว้สำหรับพระ พระผู้ใหญ่แม้กระทั่งเวลาเราไหว้พระหรือกราบพระก็แล้วแต่ ธรรมเนียมจีนจะไม่กราบตรงกลางจะไม่ไหว้ตรงกลางพระเราจะขยับมาด้านข้างทั้งหมดนะฮะจะข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ อ่าองค์นี้ก็คือพระศากยมุนีพุทธเจ้าของเรานะครับเสเกียมอ่าเสเกียมอนิฮุกนะฮะซื่อเจียมอนิฟอ นะส่วนด้านนี้จะเป็นพระกัสสปะอ่า แล้วก็พระอนันต์พระอานนท์ พุทธอุปถากนะฮะ
Material เนี่ยนำมาจากอินเดียค่ะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเกิดที่อินเดียค่ะ
อินเดีย
ระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็เลยไปรับวัตถุดิบจากอินเดียมานะคะ
อันนี้ก็คือบุรพาจารย์นะฮะบุรพาจารย์ก็คือตักเมาโจซือ
อ๋อพระพุทธเจ้าสืบทอดพระกัสสปะพระอานนท์ใช่ไหมคะมาถึงบรมอาจารย์ตักมอที่เป็นรุ่นที่ยี่สิบแปด
อืมก็คือเป็นเขาถือว่าเป็นสังฆปรินายก รุ่นที่ยี่สิบแปดของของสาย มหายาน นะครับเป็นโจซือองค์หนึ่งเป็นบุรพาจารย์นะฮะที่เก่าแก่ท่านหนึ่ง
พระบรมอาจารย์ตักมอเนี่ยจะเป็นรุ่นแรกที่สืบทอดลัทธิเนี้ยนะจาก
ลัทธิเซน
ลัทธิเซน
อ่า
จากอินเดียมาที่จีนมาที่จีนเขาเป็นรุ่นแรกค่ะ